สวัสดีเด้อจ้า พบกันอีกแล้วค่ะ กับไว้ Tutaphafan โอ้ย ลมมีแฮงมีแฮงค่ะ สดชื่น มา กาแฟอีกแล้วค่ะ คือเพื่อนๆมีแต่ความโชคดีมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะ ทุกครัวเรือนเลยนะจ๊ะเด้อ โอ้ย อากาศดีขนาดค่ะ อากาศร้อนอบเอา แต่ว่ามีลมพัดเป็นช่วงๆ มันก็เลยเป็นอากาศที่ว่าสดชื่นค่ะ ฝนสิลงอยู่เด้อค่ะ ข้างๆบ้านไปบ่กี่กิโลเมตรนี่ก็ฝนเทลงมาเมื่อคืน แต่ว่าแถวบ้านเอ้ยนี่เพิ่นตกกันพอแปะปะเลยเพิ่นบ่ลงอีกสินี่ค่ะ แต่ว่าอากาศอบเอาแบบนี้มันสิลงอยู่ดอกว่า มันสิเพิ่นสิลงอยู่เนาะค่ะเนาะ ฝนน่ะ แต่ว่าจักตอนหรือว่างั้นเถอะเอาบรรยากาศก็ลมมีแฮงอีหลีค่ะ สดชื่น ดอกอันต้นลำไยหน้าบ้านก็เต็มค่ะดอก สะออนเพิ่น เจ้าของเสียงเด้อค่ะนั่น ถ้าเพิ่นช่วงหรือเพิ่นปีนอันบินขึ้นต้นไม้แล้วเพิ่นสิขันยาวเลยค่ะ แต่ว่าถ้า แต่ว่าถ้าอยู่น่ะมันข้างล่างนี่เพิ่นสิขันเป็นช่วงๆก็มามีหลังเอ้ยตุ๊กตาเนี่ยก็จับเต็มเนี่ยค่ะ หน่วยบักใหญ่หน่วยซ้ำมันหน่วยมักแตงเนี่ยค่ะ กำลังน่ะเต็ม เห็นอายบอกว่าคันมันจับแบบนี้ก็แสดงว่าพันบ่หล่นแล้วประมาณ อากาศดีเนาะค่ะเนาะเจ้าของบ้านเพิ่นน่ะเมือป่าเด้อค่ะมื้อนี้ อีกสิบกว่ามื้อเขาเอ่ยก็เมือละเมือไปอั่น เมือบ้านเนาะค่ะอันนั้นก็บ้านคือกันเมือบ้านอยู่ทางยุโรป ก็คงสิคิดฮอดเพิ่นอยู่ค่ะ คิดฮอดบรรยากาศแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ทางพุ่นก็ยังหนาวอยู่แต่ว่าคำเอ่ยเมือก็พอดีอากาศสิเริ่มดีขึ้นนะคะ มันก็เปลี่ยนอันฤดูใหม่เนาะค่ะเนาะ เห็นอ้ายไปเอาอันมักมีอยู่เรือนเอื้อยมาค่ะหน่วยโพ้ยปานพี มักมีหน่วยใหญ่ๆน่ะค่ะ เมื่อวานนี้เห็นว่า ตัดแล้วไปเฮอหลานนำเฮอเอื้อยอีกผู้หนึ่งนำ ยังบ่หมดอะค่ะเอื้อยไปเบิ่งเมื่อกี้นี้ เหลือปานนี้ค่ะอันที่ว่าครึ่งของครึ่งอะ มาพันบ่ค่อยมีเพิ่นกินกันอยู่นำเรือน ก็เลยอันดีที่เพิ่นเอาไปอันเอาไปแบ่งเฮอหลานเฮอเอื้อยนำกับซะมันกินบ่หมด มันหน่วยใหญ่หลายค่ะเอื้อยของเอื้อยตุ๊กตาก็พันบ่กินเลยค่ะ เต็มค่ะมักมีอยู่เรือนว่าน่ะลางเทื่อมันก็ขายออกไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคือว่าเนาะค่ะมัน มันหลายแล้วพันลางเทื่อแมงตะเลิดไปกัดเป็นอันไปจ้อกินกระรอกกระแตซี้ค่ะ ก็อัน บ่ได้ขายซะเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าส่วนมากสิสุกสุกหลายค่ะ ผลไม้มันก็หลายค่ะนำเรือนเอื้อยมีหมดทุกชนิด ผลไม้เลี้ยงปลาเลี้ยงกบมีหมดค่ะคือเอื้อยใช้ให้ฟังเลี้ยงแล้วเพิ่นกินบ่ได้ เลี้ยงกบก็เพิ่นบ่ได้กินซะเลี้ยงปลาก็เพิ่นบ่ได้กินซะ บัดน่ะกินไปซื้ออาหารตลาดมากินค่ะ ว่าเอื้อยค่าบ่ได้เอื้อยอีโตนเพิ่น ก็มีแต่ขายให้คนอื่นเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นแม่ค้าเอ้า อืมพี่ไก่มาสัมภาษณ์เอาออกไปมัน ไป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 เร็วเร็วเร็ว เร็ว เอา เอาไปแล้วค่ะ เว้าเลี้ยงอันที่ว่าเอยเลี้ยงอันนั้นก็มันเลี้ยงแล้วมันกินบ่ได้ค่ะ ก็เป็นตายักหัวอยู่นะคะ ก็น่ะเป็นนั่นคือนำสวนเอยนี่น่ะค่ะเนาะแม่มดส้มมันหลายหลาย บ่เห็นมีคนแย่ดอกอ้ายเอ้ยก็บ่ได้แย่ดอกค่ะ บ่ได้มีผู้แย่ แล้วก็มันบ่ได้ซื้อบ่ได้คิดว่าน่ะอยากกินซี้แหมค่ะนำตลาดมันก็มีขายเนาะเนาะเป็นกองเป็นกองเป็นไข่ ก็บ่มีผู้ซื้อมากินเด้อค่ะ เออก็เลยแปลกอยู่เออแล้วเออ หรือว่าเราเห็นเนาะค่ะเนาะเห็นพันย่างไปย่างมาอันหาอาหารไปเมียอันเอาไปอันนำนำหังมันซี้ค่ะก็เบิ่งอยู่ค่ะแต่ก็บ่มีเพิ่นไปเอ็ดแต่ละมันหางมดส้มก็เยอะหลายว่างั้นเถอะแต่ว่าบ่ได้ให้คนเข้ามาแย่เด้อค่ะเด้อเพราะว่าอันอนุรักษ์ไว้เนาะค่ะเนาะลางเที่ยอ้ายเอ้ยก็เอาขวดน้ำไปมัดใส่อันต้นไม้เด้อค่ะให้มดส้มกิน กินน้ำซี้ค่ะซื้อขวดใหญ่ๆแล้วมันก็เห็นมดส้มไปเอาน้ำมากินอยู่เนี่ยค่ะขี้กระป๋อมก็เพียบค่ะขี้กระป๋อมตื่นขึ้นมาอันกินกาแฟเหลียวเบิ่งไปมันเห็นนั่นเห็นนี่เนาะค่ะเนาะเพลินดีเนาะค่ะเนาะนกนกก็หลายหลายนกเขานี่ก็หลายเด้อค่ะอยู่นำหม้องนี้มันเคยเป็นหม้องนกเขาอยู่มาก่อนค่ะป่านกเขาโดยตรงพันก็บ่หนีเด้อค่ะเต็มนกเขาตอนนั้นเช้าๆนี่ขันดีดีค่ะหมดไปแล้วอีกถ้วยหนึ่งของมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อตุ๊กตาก็ได้ที่เพื่อนๆมานั่งแฮงอยู่นำเอื้อยเนาะค่ะเนาะเอาบรรยากาศบ้านสวนบ้านไร่บ้านนาเฮาอากาศดีก็ร้อนแต่ว่าเป็นอากาศสุดยอดเลยอืมพี่ไก่ขันให้ฟังอีกต่างหากคือเพื่อนๆมีแต่ความสุขโชคดีกันทุกคนเลยค่ะแล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปจ้าสวัสดีค่ะ